สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 15 กรกฎาคม คุณได้ 10 เหรียญกลับหัวเขาได้ไพ่ Death นะคะ ก็วันนี้อาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะ เรื่องอาจจะเรื่องงานก็ได้ไพ่10เหรียญก็อาจจะหมายถึงเรื่องการเงินการงานความมั่นคงอะไรต่างๆ ได้ หรือบางทีก็อาจจะหมายถึงเรื่องครอบครัวนี่แหละค่ะ เรื่องความรักเนี่ยแหละทำให้คุณแบบเกิดความไม่มั่นคงบางอย่าง ไม่แน่ใจบางอย่างนะ แต่ว่าแฟนได้ไพ่ Death กลับหัวเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการจบสิ่งที่ไม่ดีแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็ถ้าเกิดมีปัญหาคือแก้ไขปัญหาได้นั่นแหละนะมันจะมีการเดินหน้านะคะ แล้วเมย์มองว่าโดยรวมแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่ามีไพ่ Flirt แล้วก็ไพ่ yes ซึ่งมันก็หมายถึงช่วงเวลาดีๆนะคะ ในความสัมพันธ์ การคุยกันแบบดีๆ พูดจาหวานๆใส่กันไม่ทะเลาะกัน แล้วก็ yes ก็หมายถึงการได้ลงเอยสมหวังนะคะ ถ้ามีปัญหาทะเลาะกันก็สามารถที่จะงอนง้อกันได้นะคะ ในวันนี้นะ